Intro นัทปิ่นโตเขาไลฟ์ในแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครเข้าไปดูเลย อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์และส่งดาวให้กันบ้างนะครับ เพราะพี่นัทปิ่นโตเขามีไลฟ์ทุกวันทั้งเกมผีเกมมันเกมฮาครบทุกรสอย่างแน่นอนจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Nutpinto Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นคลิปกันนะ Nutpinto Channel สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่นัทปิ่นโตครับ วันนี้พักจากเกมผีสักนิดสักหน่อยสักหนึ่ง เรามีเกมมาแนะนำครับ เกมนี้ชื่อว่า Party Animal เล่นกับเพื่อนได้ถึง แปด คนด้วยกัน และความน่ารักของมันอยากให้ทุกคนนึกถึงเกมแก๊งบีสมาในเวอร์ชันของสัตว์หน้าขนน่ารักมาก น้องหมา น้องแมวก็ซิลล่านุ่มๆ ฟูๆ กลมๆ แล้วเดินแบบ เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม เดี๋ยวเป็นยังไงไปเล่นให้ดู สามารถโหลด demo มาเล่นได้ใน Steam นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าตัวเกมน่ารักแค่ไหนใครชอบไปโหลดมาเล่นกับเพื่อนได้เลย ชื่อ Nutty เราเล่น tutorial ให้ดูก่อน นี่คือหน้าตาของเกมครับ มันเบาสมอง chill out น่ารัก Party Animal คือปาร์ตี้ของสัตว์น้อยใหญ่นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปดู tutorial ก่อนใช้จอยเล่นก็ได้ ใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ใช้จอย น่าจะสนุกกว่า นี่คือหน้าตา ของ
Hello, and welcome to the Party Animal tutorial.
น้องหมา นุ่มฟู น่ารักป่ะ นี่ฮะ นี่คือตัวละครของเราครับ เรา tutorial เป็นน้องหมานะครับ วิธีการเล่นอนาล็อกซ้ายเดินอนาล็อกขวาหมุนภาพประมาณนี้
Wonderful.
เขาให้เดินไปห้องถัดไปครับ นี่เป็นช่วง tutorial สอนเล่น อ่ะแล้วก็เดินไป
See that wee thingy that just popped out?
เห็นป่ะเห็นเห็นเห็นในจอว่ามีจระเข้ด้วยมีตัวอะไรแบบน่ารัก
That is the stamina bar.
น่ารักเต็มไปหมดเลย
You need stamina things around.
ซึ่งเกมนี้จะมี stamina เป็นหลักนะครับในการใช้ปีนใช้วิ่งอะไรก็ตาม
Better keep good track of it. Okay, now,
กด L สองครั้ง
run up lets you jump further.
มันจะวิ่งเร็วครับแบบนี้อืดเราจะวิ่งกระโดดไปฝั่งนั้นกันเยี่ยเออน่ารัก ต่อไปเราสามารถหยิบของอะไร
Everything in the game.
ก็ได้ในเกมนี้โดยการกด
Pick up the green cube thing.
อาร์ สอง ครับ หยิบ แบบนี้ฮะ
Yes, yes, just like that.
<laughs> เดินต้วม เตี้ยมหัวโยก
Now, put the cube unlock the door.
เฮ้ยกระจก แตกขอโทษครับ
Chop chop.
นี่ฮะ เอามาวางที่ปุ่ม หยิบได้ทุกอย่างจริงไหมเนี่ย เฮ้ย หยิบได้ทุกอย่างจริงป่ะวะเออ <laughs> ส่วน
Far away as well.
เขาบอกว่าเกมนี้สามารถโยนของได้ ด้วยนะครับ ด้วยการกดอาร์
Now, pick up the green cube thing again.
สองครั้ง แล้วก็
Try throwing the cube across the gap.
กด X ค้าง เออแบบนี้ฮะ ไม่ยาก แล้วก็วิ่งกระโดดข้ามไปเหมือนเดิมเยี่ยโอ้ยอ่ะ เอากล่องมาวางครับ เรียบร้อย ไปห้องถัดไปได้ เอ่ อต่อมาครับ
Punching bag.
เกมนี้มีต่อย
Time to learn a couple of moves.
มีเตะ มีเอาหัวโหม่งด้วยนะครับ
Throw a couple of jabs for a start.
เห็นป่ะ อันนี้คือต่อย แยบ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 อันนี้เตะ ดูดูการต่อย เข้ามานะ แล้วก็โมง โมง โมง ชาวล็อก โมงแรงมาก เดี๋ยวคอเคล็ด ต่อยครับ เออเออ นอกจากนั้นให้ลองโมงห้าครั้งครับ
Try some headbutts while
โมง โม โมงโมงโมงหัวโขกกระถาง เออเออโอ้ย
Oops, sorry. Forgot to mention your own attacks from time to time.
โอ้โทษทีนะ อย่าลืมไปเกมนี้สามารถสลบได้ด้วย
I won't forget again.
นะ โทษทีฉันลืมบอก นายอ่ะ
Now, try a
มีการต่อยหมัดหนักด้วยครับหมัดหนักเนี่ยด้วยการวิ่งแล้วเข้ามาต่อยจะเป็นการต่อยหนักครับอี ย่าไม่โดน เออ
jump and kick.
หมูต่อยหน้าหมุน เลยนะต่อไปเป็นการสอน
Drop kick.
dropkick ครับระหว่างวิ่งให้กดกระโดด เออ
Is it just lot in the presentation box?
เฮ้ยตรงนั้นมี item ว่ะ
Let's break it up. To pick up weapons, you'll need to align your hands with the handle.
หลังจากนั้นกด R หยิบอาถาเอ้ยหยิบอาวุธขึ้นมาครับถ้าเราหยิบแล้วเราสามารถปล่อย
Pick up the lollipop. With the lollipop.
อาร์ สอง ได้นะครับหลังจากนั้นให้เอานี้ไปฟาดกดต่อยครับในการเหวี่ยงลูกอมอันนี้ไปที่โดน เออ เออ
Truly spectacular. Up and let's move on.
แล้วถ้ากดอาร์ สองครั้งนี่เป็นการปล่อยอาวุธครับแบบนี้อ่าอาวุธนี่คือชุบชุบนะ เกะกะเกะกะ ถัดมาว่ะ
You can climb walls too.
ปีนได้ด้วยครับ
Climb over this net to get to the next door.
กดจับแล้วก็กดกระโดดค้างแค่มีมีการปีนขึ้นที่สูงด้วยว่ะเกมนี้ปีนเสาปีนอะไรก็ได้ครับจริงไหมเนี่ยไหนลองดิ เฮ้ยได้ว่ะปีนกำแพงได้ด้วยว่ะสไปเดอร์แมนไหมเนี่ยเหมือนในข่าวเลย จัดไปยังไงต่อเนี่ย โอ
People will try to hit you left and right.
้นี่มัน Fall Guys ปะเนี่ย กดวิ่งแล้วกด B สามารถโอ้โหกลิ้งแบบ กลิ้งแบบหนังบูได้ด้วยครับดูว่ะหนึ่งสองสาม เยี่ย <laughs> เออ เฮ้ยสังเวียนจริงแล้ว
Look how far you've come.
ว่ะ
I'm proud. I truly am.
สังเวียนจริงแล้ว ว่ะ
Now, I want you to go down there and beat the crocodile.
กูยังเข้า สังเวียนไม่ได้เลย
Get him up a stage and we will call it a day.
จัดการเจ้าจระเข้ซะ เยี่ย
K O. Now, throw him off.
แค่นี้เหรอโยนออกไปดิวะ เออเอาโยนไม่ออก โอ้โอ้อย่ามงกูหยุดต่อยไม่โดนเลยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเจอหมัดหนัก เออ ต้องเจอ dropkick เออ เออ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยไม่นะโอ้โหมันเหวี่ยงได้ขนาดนี้เลยวะ โอ้ย เหี้ยหมดสภาพสัตว์อะ โอ้ยกูสลบอีกแล้ว กูสู้จระเข้ไม่ได้เลยเจ้าขอนลอย เออเออเออเป็นโอกาสของเราแล้วครับ จังหวะนี้ครับ พี่นัททำการ เออโอ้ยไอ้สัส ออกยากออกเย็นแท้ เฮดบัตโอเคดู เยี่ย เออเรียบร้อย
<laughs> That was not too bad at all, was it?
เป่งเป่งเป่ง
You,
โอ้โห
whenever you're ready.
ต้องได้ตัวแล้วปะวะ เรียบร้อยครับ
Fantastic.
นี่คือ tutorial ฮะ ผมย้ำไว้นะ เดี๋ยวเราเล่นกับเพื่อนนี่มันจะนัวมั่วซั่วมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปตามพรรคพวกเราก่อนนะครับ แล้วเราจะเล่นออนไลน์นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างห้องขึ้นมาเล่นเองได้ ด้วยการกด create ตรงนี้ มี สองโหมดให้เล่นด้วยกัน ก็คือเล่นแบบทีมกับเล่นแบบโซโล่นะครับ เดี๋ยวไปตามสมาชิกก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นแบบโซโล่ ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกคือใครบ้างครับผมแนะนำตัวหน่อย
ฟุกฟาร์มเฮาส์ครับ
พูดมาเถอะมึงเรียงกันมาทีละคน
ปุ๊บปัง
อ่ะ คนแรกครับ หมูครับผม
เอาทำไมเป็นผมเรียงวะ
น้องหมูนะครับ น้องแชมป์ ใครอีก ฟุก
คิงครับ
คิงครับ หนูนา
หนูนาค่ะ
ทั้งหมดเรามีกันหกคนใช่ป่าวะ
มันเล่นได้แปดคนไหม
เอ้ย พี่นัทต้องเป็นคน
พี่นัท
มันเล่นได้แปดคน
เชิญนะ
ได้
รีบรีบ
ให้พี่นัท
ได้ได้
รีบรีบ
พี่นัทคีเลยพี่นัทคีเลย
ไอ้พี่นัทคี
โอเค เราไปที่ด่านแรกครับอิจิบัน
เลือกด่านนะ
อ๋อมันมันมัน
นั่นเหรอ
มุมบนขวา
เป็นสเปค มันมันเป็น spectator ได้อีกสี่คนเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ คือตอนนี้ระบบเกมเนี่ย เล่นด้วยกัน แปด คน แล้วสามารถเข้ามาดูได้อีก สี่ คนเป็น สิบสอง คนนะครับ เดี๋ยวเรารอหนูนานี่แป๊บนึง
กำลังเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะเอาละครับ
อ่า
ตอนนี้สมาชิกทั้งหกคนมาแล้ว แชมป์ ฟุก คิง หมู หนูนา และพี่นัท เราจะเล่นกัน สาม map ในโหมดโซโล่ เพราะฉะนั้น ถ้าพร้อมแล้ว สตาร์ท
ครับผม
เริ่มดิ
ฮู้
หวังว่าพวกคุณจะซ้อมกันมาดีแล้วนะ
ฮู้ฮู้
อย่าฮู้
อู้อะฮู้อะฮู้
ลาสแตน
อู้หู้
แน่นอน
อย่างน้อยผมก็เก่งกว่าจระเข้พี่นั่น
ผมไม่อยากจะโม้ ผมไม่อยาก
เฮ้ย
เออผมเห็นพี่ตีกับจระเข้ไป
จะโม้ว่าผมเนี่ยจัดการจระเข้
มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแหละ
อุ้ยมีเป็ด
พี่จะได้อันดับหนึ่งเว้ย
มีเป็ดขาวด้วยเล่นเป็ดขาวนะ
เออ เลือกตัวเลือกตัวเลือกตัว
เฮ้ยมีเป็ดเหลืองด้วยนี่
เอ้ย น่ารักว่ะ
เป็ดเหลืองเปลี่ยนสีไงอะเฮ้ยนี่ไง
เออ
ก็กด
อ๋อนี่เหรอ
ดับเบิลยู เอสอ่ะกดขึ้นลงอ่ะ
กดขึ้นลงขึ้นลง
เฮ้ยจระเข้เผือกเหมือนเดิมว่ะ
เป็ดเหลืองดิวะ
ชลวันกุมพ
อุ้ยีน่ารัก
เป็ดเหลืองดิวะ แชมป์เป็นบีเวอร์นะครับ ขวาสุด
เฮ้ยแมวกระตุด
คิงเป็นแมวเกาตูดสีขาว คุณหมูเป็นจระเข้นะครับ จระเข้เผือก
ชลวัน
คุณมึงจะบีเวอร์สามคนเลยเหรอ
พี่นัทเป็นโปรดัก
เอาเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เป็น
กูหน้าเหมือนโกดักจริงเหมือนโปเกมอน
นาคไม่เหรอไม่ใช่บีเวอร์
ไอ้ขี้คุณเป็นไอ้ขี้
แค่แค่
เอาอีกแล้ว
มาวะ
เฮ้ยเฮ้ยอาวุธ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  อ้าวไอ้พวก
โอ๊ย
เก็บยังไงวะเก็บอาวุธไงเอ้ยตายแล้ว
ล้มเลยอ่ะ
โอ้ย อะไรเหรอ
โอ้
เฮ้ย
อาวุธอะไรเหรอ
ฟุกฟุกฟุก
ผมอะฝึกมาดีคุณคิง ย่าไอ้เหี้ยโอ้ย เออ ขึ้นไงวะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยโอ้ยบันหน้าบันหน้าบันหน้ามานี่
โอ้ยตายเลย
เอ้ย โอ้ยหนักว่ะ
ตายด้วยกันเลยอ่ะ
โอ
เฮ้ย
พี่นัทอ้่ะ
มึงไม่ปีนขึ้นมา กูตายเลย ไม่น่าโยนมึงลงมาเลย
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยฟุกฟุกฟุก
เฮ้ยเอาว่ะเหลือสองคนสุดท้ายวะ
ไอหมูตายไปแล้วครับ ตอนนี้บีเวอร์สองตัวหนูนากับฟุกเหมือน
ศึกบีเวอร์
เหมือนอุ๊ย
เอ อหมัดเดียวหลับวะ
ตัว ตัวหน้าไม่เหรอพี่
ไอ้พวก ตัวหน้าตัวหน้า
ตัวหน้าตัวหน้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่อ่ะ
เฮ้ย
มันดู มันดูอ้วนกลมมากเลยอ่ะ กูไม่รู้สึกถึงความรุนแรงในเกมนี้เลย
เออ เอาหน้าไม้ดิ
มึงเล่นเอเคหนูนายกทั้งตัวเลยครับ
ต่อยดิเฮ้ย ไอ้แค่มวยปั้มเหรอมวยปั้มเหรอ
หนูนากำลังจะ suplex โยนลงไป หนูนา เอ้า ช่วยกันไว้ครับ ยังไม่ลง หนูนายังไงครับ เจอไอ้ฟุกลากไอ้ฟุกลาก
หนูหน้าหัวโคกหนูหน้าหัวโคกหนูหน้าหัวโคก
ไม่ลงครับ หนูนากด กดบีหัวโคโอ้ย คว่ำไปแล้วครับ
หมัดเดียวหลับ
โอ้ยหนูนาล่วงพี่หนูนาล่วงฟุก
ตัวหน้า
ยังไงครับ ยังไงครับ ไม่ลง ลงไม่ลง ไม่ลง ลง ไม่ลง ยังค้างอยู่
กระโดดขึ้นได้กระโดดขึ้นได้กระโดดขึ้นได้พี่หนูนาไป
ปีนขึ้นมาได้ครับยังปีนขึ้นมาได้ไอ้ฟุกลงมาเอง
นี่มัน
ไอ้ฟุกลงไปเอง
โรยัลเบอร์โรยัลลัมเบอร์ครับโรยัลลัมเบอร์
ไอ้ฟุกลงไปโดนควันพิษหรือเปล่าครับ
เอาเอาเอาไอ้นี่ดิเอาไม้ไม้ไม้เอาไม้
หนูนาโขกมาดิโขกมาดิ
ไม้ไม้หวดหวดหน้าหวดหน้าฟุกไม้มา
หนูนาหยิบไม้เบสบอลขึ้นมาแต่ว่ามันติดง่ามขาตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยบินบินบิน
ติดง่ามขา
บินได้ว่ะขี่ไม้ขี่ไม้บินมา
ขี่ไม้เฉย
ยังไม่จบครับเอาโยนหรือเปล่าครับยังไงหนูนาซูเพกลงไปไม่ลงลงไปเอง
ลงไปแล้ว
ง่ายกว่า
เอ๊ะ
และหนูนาได้ไปก่อนเอ้ยฟุกได้ไปก่อนหนึ่งมงกุฎครับ ด่านที่สองมาแล้วฮะวิ่งเข้าไปครับผม โอ้โหต่อยโอ้เหี้ยหน้าชนเหล็กชิบหายแล้วอย่ายุ่งกับกูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย บอกว่าเอ้ย
อย่าพึ่งไอ้เหี้ยฟุก
หมูจัดการดิ
คุณนัดวิ่งมาตั้งหลักแล้วกระโดด
ติดติด
drop kick เข้าไปครับเอ้าล่วงไปหนึ่งศพอย่างนี้ต้องโยนยาก
โอ๊ย
กูขอโทษ
โดนกู
โอ้ยโอ้ยคิง
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้โห dropkick ลอยไปสองคน ล่วงคู่แล้วเหลือคิงกับหมูครับ
โอ้ ยบืน บืน
ไอ้เคกับน้องเหมียวครับเอายังไงฮะ
หมูทิพหน้ามันหมู
โอ
เฮ้ย
ทิพหน้ามัน้หมู
ยคว่ำ
เรียบร้อย
ทิพหน้ามัน
อย่างนี้ยังไงอย่างนี้
ลงไหมลงหรือไม่ลงลงหรือไม่ลง
เฮ้ยโอ้ย
เอาล่ำ แล้วกลายเป็นคิงครับกลายเป็นคิงที่
น็อก
เอาคิง
โอ
เลย
ได้วะ
้น็อกเอาไปเลยฮะ
เออเอาเลย
อาจารย์ครับไปกินเล่นไม้ครับ
คิงเล่นไม้ครับคิงเล่นไม้
ไม่มีใครห้ามเล่นไม้โว้ยไม่มี
ใช่
เอาคิง
ใครห้าม
ใช่
ก่อนไอ้คิง
เล่นไม้
ยิงแม่ง
ก่อน
ไม่มีใครห้ามเล่นไม้เอ้ย
เออไอ้ชี้ช็อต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 
เอ้ย
เหี้ยมันกระแดวทำไม
หนูนา
ยิงแม่ง
เอ้ยปล่อยกูดิ
อย่ามาย้ำกับพี่ป่ะ
จับไม่ได้
ยิงแม่งเอ้ยเอ้ยพี่นัทพี่นัทขอโทษที
<laughs> ไม้ค้ำขากูช่วยด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยไม้ล็อกขา
เดินไปชน
เขาดักเขาดักยิงโอ้
อ้าวคุณคุณหมู คุณมันยังไงฮะ
เฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
เอ้ยโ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 ดนถีบ
หนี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 
กู
เอ้ยเอ้ยอย่าหนูนาขอโทษห้นูนาไม่
โอ ย
ยิงแม่ง
เอา เอาล่วงไปเองล่วงไปเองล่วงไปเองยังอยู่
เอาอะ
เออ
เล่นไม้ไอ้สัตว์
เอ้ยเหี้ยกูโดนสองอันเลยเนี่ย
Drop kick
เฮ้ย เฮ้ย
drop kick drop kick
โอ้ยเอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้อยู่
ผมเองผมเอง ผมเองผมเอง
ยิงยิง
เออ
อุ้ยยิงกู
ยิงยิงยิง
เออ เฮ้ยอย่า
โอ้ยไอ้
อย่า
โอ้
ไอ้คิงไอ้ฟุกปล่อยกูกูยังอยู่
คิงไปกู
กูยังอยู่
เฮ้ย
กูยังอยู่วายล่วงไปเองหมดเลยมึง
เฮ้ย
อะไรเอ้ยไอ้เชี่ยลุกขึ้นมา
ไปคิงไป
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกู
เอาไปเลยเอาไปเลย
อย่าแย่งกู อย่าแย่งกู เฮ้ยกูก่อน ไอ้หมูทำกูเหรอ
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยอย่าจะจะรอดอยู่เว้ย
อย่าอย่าคุณตะกี้ตาที่แล้วคุณก็ทำผมคุณคิง
เฮ้ยโซนฝั่งนู้นมันหมอกพิษมา
เฮ้ยวง วงมันแคบแล้วอ่ะ
เฮ้ยแม่งวงพับจีเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบหน่อยครับหลบหน่อยผมจะขึ้น
ไอ้เหี้ยเมาแก๊สว่ะอุ้ยนี่แน่ อ้าวกูล่วงมาเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เออพี่
ลุกขึ้นมาน้องเป็ด
ชนะ
เอ้ยเอา
เฮ้ยเอ้าไอ้เชี่ย อะไรของกูวะเนี่ย
เออ
ได้อีกแล้วเฮ้ยเราต้องตบไปคิงมัน
เออ เฮียแต่แม่ง taser แม่งโหดสุดจัดจริงอะ taser อะเหรอวะ
คิงมันมั่วเอ้ยดรอปคีก อืมถีบหน้าให้
อย่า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 ยุ่งกับกู
เออเอาคิงมาดิ
โอ้ยปืนเหมยปืนเหมยปืนเหมย
นี่แน่
<laughs> เอาไปเลย
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยมึงทำไมอะฮะ
ปืนเหมย
เหมยเหรอ
ใครมันยิงอะไรวะใครมันยิง
โอเค
อะไรวะ
ไอ้ไอ้ เหี้ยแชมป์ อีสานปล่อยก
โอู้
มานี่คิงมานี่คิงคิงมานี่
ย
เอา อะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้ฟุกมึงไงกูฮะด็อกคิก
เอ้าไอ้เหี้ย
เอาเอาไอ้เหี้ยหมูเอากูไม่รู้ว่าขึ้นไม่ได้อีสานเดี๋ยวมึง
ขึ้นไม่ได้ชิงไปก่อนใคร
โอ้โหมึงรู้
เอ้า
แม่งเอ้ยไม่งั้นกู
ก็เวทีไง
ให้กูขึ้นไปก่อนเออ
ไอ้เหี้ยหมู
ไป
เออ
ไปซะไอ้เหี้ยเอ
เออ เออกูยังขึ้นไม่ได้เลยช่วยกูด้วยชิบหายแล้วเออ
อ
เฮ้ยไม่รู้นะไม่จับไม่จับไม่เล่นไม่เล่น
เออ
มาที่
อย่ายุ่งกับกู เอ้ยอย่ายุ่งกับกู ด็อกคิก
โอ้ยเฮียอะไรเขา
อ้าวฟุกยังไงมึงยังไงมึงยังโอ้ย
ปาดโอ้
ไอ้เหี้ยหมู
หมู
ตลกหมดเลยอ่ะ
อย่าอย่าทำผม
เฮ้ย พระดอนศรีชาพันธ์เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหมู
มาแข่ง
ไอ้สัส
อย่า
แต่ปล่อยการ์ดผิดวะ
โอ้ย
ไอ้มึงเอาไอ้คิงดิกูรำคาญอีเหมยอีอ้วนไอ้สัตว์
เต็มหน้าเลย
ไอ้เหมย
เออขวาไม่ได้แล้วขวาไม่ได้แล้ว
โอ้โหโดนกูเต็มๆเลยไอ้สัตว์ โขก
โอ้ย
แม่งปล่อยกูกูจะโยนมันก่อนเอ้ยไอ้เชี่ยปุ๊ก
เอ้ย
น่ามึงเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ตกเลยเหี้ย
ตายกันหมด
อย่าให้คิงได้หนูนาอย่าวิ่งเข้าขวานหนูนา
ไม่ แม่งเอ้ย
คิงได้เลยเหี้ย
หนูนา ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ว่ะ
ไม่ไหวแล้วขึ้นไปบุกแม่งแล้ว
มันไม่ใช่ว่ะ
มึงลงมานี่เลยมึงลงมานี่มึงลงมานี่
เกมมันไม่แฟร์ว่ะด่านถัดไปว่ะ
เฮียได้
โคนเรือดำน้ำว่ะ
เฮ้ย เราเล่นกันสามสนามว่ะต่อไปเป็นเรือดำน้ำของลุงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นคือชื่อด่านใช่ไหม
โอ้โหด่าน
อือหือ
ถามจริง ถามถามจริงโอ๊ย
โอ้โห
โอ้ยมีคนก่อนเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเข้ว่ายน้ำไม่ได้
ด่านมันแคบว่ะ ด่านมันแคบว่ะ
เอ
เอ
อ
อเออมึงทำกูเยอะไอ้สัสมึงไปก่อนเลยไอ้หมู
พี่ขอโทษ
มึงไปอ้ามึงไปอ้า เอ้ยอะไรอะเอ้า
ไปดิเอ้ย
อะไรอะขึ้นมาดิ
โดนหนีบตายนะเว้ยโดนหนีบตายนะเว้ย
ทิมหายแล้ว
เอาขึ้นไปดิ
มึงก็ปล่อย
โอ้
เอาเอาเอา
ผมไม่ยิงนิ้ว
ขี่มันรถไอ้เหี้ยเอ้า
เอา เอากูติดในรูเนี้ยทำไงอะ ช่วยด้วยไม่
ไปแล้ว
นัดมาก่อน
อีสัตว์กลายเป็นเป็ดลมควันเลย
ใครก็ได้เอาจระเข้เผือกดิ
โอ้ย เหี้ยหมู
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะหัวโอ้ย
เราตกน้ำเรา
ไอ้ต่อยไม่โดน
ยี่โดน
ก็ขึ้นมาได้นะเว้ย
ไอ้ต่อยเฮ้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 ย
ปวดหัว
อะไรเล่าอะไรเล่า
อย่าเพิ่ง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 
จังหวะนี้บีเวอร์สองตัวงัดกันเองครับที่ริมเรือดำน้ำแต่ดูเหมือนจระเข้ลงไปแล้วหนึ่งตัวไปแล้วครับ
เฮ้ย เย้
ไปทะเลครับจระเข้น้ำเค็ม
ไปละโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้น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 
ไอ้เข้มันยังกลับมาได้วะ
ขึ้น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 
<laughs> จระเข้ขึ้นมา
ขึ้นแจมแจมกูไปด้วยแจม
อย่าดึงกู
บีเวอร์สองตัวว่ายน้ำไม่ได้วะ
จับไม่ได้แล้ว
เรือมันไม่น้ำไม่ได้ขึ้นหรอกเรือมันกำลังจะลง
มึงจะดึงคอกูทำเหี้ยอะไร
บีเวอร์ไปแล้วตัวหนึ่งครับผม
แจมเอากูขึ้นไปด้วยแจม
<laughs> จระเข้สองตัว
แจมกูเหลือมือเดียว
ลาก่อนครับพีบูเบอรี่แล้วเหลือแค่สองคนครับฟุกกับแชมป์
เอาหัวโคกเดียวหัวโคก
เอ้า โอ้ย ฟุกแม่งอยู่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยหมูมึงดึงกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูจะล่วงอ่ะ
เรียบร้อย แย่ว่ะแย่ว่ะแหมฉลาดไอสัตว์ขึ้นกันใหญ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ฟุก
วิ่งนารูโตะวิ่งนารูโตะ
มึงอยู่เฉยๆก่อนไม่ได้ยังไง ไอ้ เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ฟุกปล่อยกู ไม่ได้ปล่อยลงน้ำอีสัตว์ ไม่ใช่ปล่อยแบบนี้ ช่วยกูด้วย
เขาบอก
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ว่ายกลับว่ายกลับพี่ว่ายกลับก่อนว่ายกลับ
ช่วยกูด้วย ว่ายกลับก็เฮียแล้วไปท้ายเรือแล้ว
ตายแล้ว
เออเออเออ ไอ้ฟุกไอ้สัตว์
ของอีกแล้ว
เหลือสองคนเหรอเฮ้ยเหลือไอ้ฟุกท้ายเรือมึงอย่าปล่อยมันชนะนะเว้ย
ไม่นัดไอ้คิงมันเอาไม้ มันเอาไม้ไม้นิดมาตีผมอีกแล้ว
มันขึ้นยังไงวะบอกก่อนดิ
กูไม่บอก
ปล่อยไม้สิปล่อยไม้สิ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้จริงๆนะไม่ได้เหี้ยเนี่ยแม่ง
ไปจัดการไอ้บีเวอร์ตัวนั้นเว้ย พวกมึงเหมือนคนเด้าเรือดำน้ำอยู่ จริงๆ
<laughs> ดาวลมดาวลม
เด้าลมเด้าลมหมาเด้าหมอน
พวก defense มุมนี้ไม่ได้หรอกเว้ยแอม
เอ้ยเอาโอ้โหไอสัตว์
เอา
โอ้โห
แชมป์ขึ้นมาได้แล้วครับเหตุการณ์เป็นยังไงครับยังไงครับยังไงครับโอ้
เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นอย่าขึ้น
ยังอยู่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 
แจมอย่ามือวางขอขึ้น
เฮ้ยน้ำแรง
โอ้
แจม
น้ำมันแรง
ย
ข้างหลังเกาะเกาะเกาะ
ขึ้นขึ้นขึ้นอันเล็กขึ้นอันเล็ก
เอาไม่อยู่
ไอ้ฟุกแม่ง
ไอ้เหี้ย
แม่งขึ้นยาก
ด่านนี้แม่ง
เล่นแม่งก่อนเดี๋ยววะ
จริงๆเออเล่นมันก่อนดิ
ฟุกแม่ง
กูมาไล่ฟุก
กูจะเอาผัวเอาผัวเอะ
โอ้ยอีกแล้ว มึงอย่ายุ่งกับกู ไอ้ฟุก
โอ้ ยเหี้ยกูยังไม่ทันยืนเลย
เอ้ย
ไอ้หมูเราเล่นกันสองคนไหม
เฮ้ย
ย้ายมันขึ้นมาย้ายมันขึ้นมา
เออ
ใครใครขึ้นมาใครจะขึ้นเอ้ย
ไอ้ไอ้เป็ด
เออ
เอ้ย
ไอ้เป็ด
เออ เออ ไอ้ฟุก
ทำไม
ไอ้หมูไอ้เหี้ย มึงนี่มันเหี้ยจริงๆ
เออยังไม่ทันยืนเลยอะ
มึงนี่มันแย่จริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเกาะเกาะเกาะ
เนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็ชนะ
เออ
ปุ๊กไปด้วยปุ๊กปุ๊ก
แม่งเอ้ย เนี่ยมึงก็แพ้ละ
โอ้ยกูโดนต่อย
ซื่อบื้อจริงๆ
เหี้ยฟูไม่ ฟูไม่เจ็บหลังเต็มเรื่องอะ
โอ้ ย ไม่รู้จะหาคำอะไรมาพูด
มาแม่ง
แม่งโอ้โหเครื่องบินด้วยเฮียฟุกมาอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ยไม่ทันอะไรตกไปแล้ว
กูตั้งหลักก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ฟุกอืมจับทันดอบคิกอืม ไอ้หมูทำกูไว้เยอะมึงอะ ไป เออเออวิ่งแป๊บ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ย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 โอ
ไปแล้ว
เป็ดบินไม่ได้พี่เป็ดบินไม่
้
เป็ดบินเป็ดบิน
ได้
เป็ดเป็ดพยายามจะบินเมื่อกี้
อะไรอ่ะกูแค่กดกระโดด drop kick แม่งลอยไปเลยอ่ะ ไอ้หมูไอ้ฟุกลงมาเอง จระเข้วิ่งมาฉวยโอกาสทันทีครับแต่ว่า จะทำได้หรือเปล่าครับโอ้โหชวนมันนัวนัวโคกต้องล่วงแล้วว่ะ
เอามาลงไปเอามาลงไป
ต้องล่วงแล้วว่ะแชมป์
เอ้ยแชมป์
เฮ้ย
ไอ้แชมป์ โอ้โหแล้วมันยังอยู่เฉย
ไอ้ไอ้ฟูมันก่อได้ไงวะ อ้าว
เออ
เฮ้ยเครื่องบินเอียงเครื่องบินเอียง
อืมโมง
อย่าวะส่งไอ้คิงไปแล้ววะ
โมง <laughs> โอ้ยหลับหลับหลับ
โอ้ยไอ้ฟุกมันมาอีกแล้วทุกคนทุกคน โอ้โหแม่งเข็นกูลงไปเลย โอ้ทำพรื้อ เหลือหนูนากับหมูครับ Challenger สองคนบนยานลำนี้
เฮ้ยอ่ะ
หมูเถื่อนเราที่
ไอ้ที่ด่านนี้โดดไม่ได้ด่าน
ไปเองนะไปเองนะ
ด่านนี้โดดไม่ได้ด่านนี้โดดแล้วลอยเลย
เอ้ย
อืมเอาไม้ก่อนแล้ววะ
โอ้ยมันจุ๋มท้อง
หมู ยุ่งกับกูนะกูตบทิ่มหมดนะ
โอ้
โอ้ยเหี้ยทำไมต้องโยนกูคนแรกด้วยวะ
ไป ไปให้หมดสัตว์รอบนี้มึงไปให้หมด
อะไรพี่นัทอะไรไอ้เป็ด
เออ
ไอ้เป็ด
เออ มึงวงสวิงเออ
โดนหักโดนหักโดนหัก
เออเออ
เออ
เออเออ
เป็ดเป็ดเล่นอาวุธ
เออแม่งเอ้ย เอ้ยกูอยู่สูงกว่าเจ้า เออไอ้ฟุก กูอยู่สูงเอ้ยไม้เบสบอลเนี่ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข็นเข็นออกเข็นออก
เออ
เอ้ย
อยู่ดีก็ปิวคืออะไรวะ
เออ หนูนา
อะไรพี่มา
พี่อยู่สูงกว่าเจ้าเออ ระวังไม้
หนูพี่
ระวังไม้
ขวด
เออ
เอ้ย
โอ้ยเฮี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 ย
พี่พี่ไปไหนพี่
อย่าอย่า
เอ้ย
เออ
โอ้ย
ทำไมเหรอมีไม้แล้วเปรี้ยวมึงอ่ะเออไหลไปไหลไปไหลไป
เฮ้ย
แม่งเอ้ยยังได้วะ
ได้ได้ตกสุดท้าย
ตานี้มันต้องของกูแล้ววะ เออไอ้ฟุกไปก่อนเลย
จริงละก่อน
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ้าไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าเลย
เฮ้ย
ยังไงครับเหลือสามตัว
แต่ต้องเล่นสอง
โอ้แกจะจิกหัวแบบนี้ไม่ได้นะ
เฮดปาด เฮ้ย
ไอ้หมูดึงกูทำเหี้ย
เหลือสามคนครับ
ไม่ได้ดึงมึงอย่าดึงกูเฮ้ยลุมลุมพี่น้องจระเข้
พี่น้องจระเข้
มึงมึงรังแกผู้หญิงอ่ะ
ยิงยิงยิง
แข็งไม่ได้มึง
ยิงพี่เขา
ไหลไปดิโอ้โห เฮียปืนแข็งแม่งเฮียมากอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวไม่จบอีกเหรอ
ยังวะ มันต้องเป็นราวของเป็ดวะ
ไอ้เป็ดอยู่ไหนอย่าให้เป็ดได้
มันต้องเป็นราวโอ้ยปืนปืนปืน
อุ๊
งึบ
นัวนัว
งึบงึบเอ้าไม่หยิบอ่ะ เข้ามือแล้วแข็งโอ้ยอย่านะ อย่าทำฉัน
เด้งเด้งเอ้ยกลับมาแล้วไปโก้
เย้ย กูล่วงเลย ระวังนะมันถือปืนน้ำแข็งมาแล้ว
เจ้า ไปเลย
ระวังปืนน้ำแข็งทุกคน
ลื่นเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับน้องอะไรครับน้อง
เอ้ยเอ้ยหนีว่ะหนีว่ะ โดนแมวไล่ว่ะแอก
เออจบจบหมู
อ้าวไม่ไหลไม่ไหลยังไงยังไงไม่ไหลยังอยู่ไม่ทันครับผม
ต้องดันสิ
อย่าให้มันพวกเรา
อย่าให้พี่นัทอย่าให้
พี่แล้วแหละ
เฮ้ยอย่าปืนน้ำแข็งอยู่นั่น
อย่าให้ไอ้เป็ด
ปืนน้ำแข็งอยู่นั่นเข้ามือแล้ววิ่ง
หมูเอาไอ้เป็ด
วิ่งก่อน
เอ้ย
อย่ายุ่งกับกูกูยิงน้ำแข็งเอ้า
เอา
อะไรวะ อะไรวะ
ดันลงไปดันลงไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
อะไรคือการยิงโดนตัวเองวะ
ดันดัน
อย่าลุกขึ้นมาแชมป์
ไอ้หมู
แชมป์ลุกขึ้นมา
มันไม่ให้ผมลุก
ไอ้เหี้ย
อาวุธแม่งเหี้ยจริงเหรอ เฮ้ยถืออาวุธแม่งเหี้ยจริงวะ
ชาละวันกุมพีจระเข้แสนดี
สัตว์ชาละวัน ชาละวันเหรอ
เอ้ย
ฮะชาละวันเหรอ และนี่ก็คือเกมที่ชื่อว่า Party Animal นะครับ อย่างที่บอกตอนนี้โหลดฟรีเล่น demo เล่นกับเพื่อนได้แปดคน ไปโหลดมาเล่นได้เลย นี่แค่โหมดโซโล่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเล่นแบบทีมให้ดู แต่ทีมมันต้องแบบ สาม สาม ได้ป่ะ หรือว่ามันต้อง สี่ สี่
ไม่แน่ใจ
สามก็ได้นะ
น่าจะสามสามได้
พี่ต้องดู
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง แต่ว่าวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดี
<laughs>